รองนายกรัฐมนตรีได้ติดตามการพัฒนาด่านบูเกตาแล้วค่ะก็ยังได้เดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียนะคะไปหารือผลักดันความร่วมมือทางเศรษฐกิจส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่ชายแดนแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดความสันติสุขค่ะ และช่วงค่ำของเรียกว่าตามเวลาของประเทศมาเลเซียนะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่ากพตได้หารือร่วมกับดาโตวีกาเชียงประธานสมาคมชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนในการพัฒนาความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและสังคมระหว่างจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยกับรัฐชายแดนของมาเลเซียที่มีอาณาเขตติดกับประเทศไทย การประชุมในครั้งนี้ค่ะมีการหารือความร่วมมือด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมระหว่างจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยและประเทศมาเลเซียโดยรัฐบาลมีเป้าหมายในการผลักดันการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมได้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ส่งผลต่อเพื่อให้ส่งผลกระทบต่อเชิงบวกต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในประเทศมีงานทำมีรายได้ที่เพียงพอเหมาะสมโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพที่จะเป็นโอกาสสำคัญที่ต้องเชื่อมโยงภาคการตลาดให้เกิดขึ้นค่ะ
ทางนี้นะคะประธานสมาคมจีนประเทศมาเลเซียคือคือปัจจุบันนะคะยังดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของประเทศมาเลเซียและก็ยังเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการผลักดันโครงการก่อสร้างแลนด์บริดจ์ระบบรางเชื่อมสองฝั่งทะเลประเทศมาเลเซียที่ชื่อว่าโครงการ East Coast Rail Link ก็จะเริ่มวิ่งจากท่าเรือแคลงนะคะซึ่งเป็นศูนย์กลางการขนส่งขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศมาเลเซียมีกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพัน สองพันยี่สิบหก หรือว่าอีกราวๆห้าปีข้างหน้าโดยคาดว่าโครงการระบบรางเทจะตัดผ่านหลายรัฐของของมาเลของมาเลเซียนะคะจะก็จะประกอบไปด้วยรัฐกาลันตัน ตรังกานู ปาหัง และก็สลังงอซึ่งก็จะช่วยยกระดับการเชื่อมต่อและนำการเติบโตแบบสมดุลมาสู่ประเทศมาเลเซียมากขึ้นและก็แน่นอนค่ะว่าหากว่าประเทศไทยนะคะสามารถเชื่อมโยงระบบรางของประเทศเข้ากับโครงการนี้ได้ก็จะเกิดประโยชน์อย่างมหาศาลกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีความสนใจที่จะร่วมกันพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจและสังคมอีกเก้าประเด็นด้วยได้แก่หนึ่งค่ะธุรกิจอาหารแปรรูปฮาลาลแล้วก็ร้านค้าอาหารไทยมาเลเซียสองธุรกิจค้าส่งปลีกผลไม้และปศุสัตว์สามธุรกิจยางและผลิตภัณฑ์ประเทศไทยสี่ธุรกิจเขตอุตสาหกรรมห้าธุรกิจการค้าออนไลน์ชายแดนหกธุรกิจค้าธุรกิจข้าวสุขภาพนะคะเจ็ดธุรกิจการขนส่งเพื่อรายย่อยแปดธุรกิจเชิงสุขภาพและความงามแล้วก็เก้าความร่วมมือในการพัฒนาศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ค่ะ พร้อมทางนี้นะคะก็ได้หารือในประเด็นความร่วมมือโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการพัฒนารวมกันของประเทศไทยและก็มาเลเซียโดยเฉพาะการเร่งรัดผลักดันการก่อสร้างโครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่สองอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและก็ขอเสนอให้ประเทศมาเลเซียเร่งรัดการพิจารณาก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อให้เกิดโอกาสในการเชื่อมโยงเส้นทางการคมนาคมขนส่งของทั้งสองประเทศที่จะนำไปสู่การอำนวยความสะดวกในการข้ามแดนและก็การเดินทางของประชาชนและก็การขนส่งสินค้าและก็บริการต่างๆด้วยค่ะ
ระเบิดก็ตามนะคะทางซ่องฟ้าเห็นผองว่าไทยและมาเลเซียยังมีศักยภาพที่จะร่วมมือกันเพิ่มเติมได้อีกมากมายหลายด้านทางเรื่องของการค้าการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวซึ่งฝ่ายมาเลเซียชื่นชมการพลิกฟื้นด้านการท่องเที่ยวของไทยทางซ่องฝ่ายเห็นควรให้จัดการประชุมคณะกรรมาธิการรวมไทยมาเลเซียอย่างต่อเนื่องเพื่อจะผลักดันความร่วมมือทางซ่องฝ่ายเห็นพ้องที่จะส่งเสริมความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวโดยไทยนะคะยินดีที่นักท่องเที่ยวมาเลเซียมาเที่ยวในไทยตามลำดับนะคะแล้วก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเพิ่มมากขึ้นด้วยทางนี้ด้านความร่วมมือในประเด็นสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแล้วก็ความมั่นคงเนี่ยทางรองนายกรัฐมนตรีก็ยินดีที่มาเลเซียให้การสนับสนุนรวมถึงส่งเสริมเรื่องของสันติภาพแล้วก็การพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมกันซึ่งรัฐบาลก็จะติดตามแล้วก็ประสานความร่วมมืออย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ